หมอคิดว่าน่าจะมีคนอยากรู้มากที่สุดเลยก็คือ คนไข้กลุ่มไหน หรือว่าตัวเราเองเนี่ยเราเป็นก้อนเนื้องอกไทรอยด์เนี่ยเราสามารถทำการรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟได้ไหมนะครับ คนที่ก้อนเนื้องอกเนี่ยได้รับการตรวจมาแล้วว่าน่าจะไม่เป็นมะเร็งนะครับ กลุ่มคนไข้ที่ไม่ได้ก้อนเล็กเกินไปนะครับ เช่นอาจจะขนาดมากกว่า1เซนแล้วก็ไม่ได้ก้อนใหญ่เกินไป เช่น 10 เซน 20 เซนนะครับ เพราะว่าถ้าก้อนเล็กเกินไปก้อนมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วเนาะไม่เห็นจากข้างนอกอยู่แล้วในทางกลับกันนะครับ ถ้าก้อนเนื้องอกมันใหญ่เกินไป ก้อนขนาดเท่ากำปั้นหมอเลยก็คือก้อนขนาดประมาณเกือบ10 เซนอย่างเงี้ย การทำคลื่นไมโครเวฟเนี่ยมันจะทำให้ก้อนยุบลงนะครับ แต่มันจะยุบลงประมาณ 7-80%แต่มันไม่ได้ยุบ 100%มันจะไม่เหมือนผ่าตัด ผ่าตัดเนี่ย 10 เซน 20 เซนเนี่ยวันรุ่งขึ้นคือกลายเป็นศูนย์เลยใช่ไหมครับแต่ไมโครเวฟเนี่ยมันจะยุบลงอย่างช้าๆ ก็คือยุบประมาณ 70-80%ใน 6 เดือน จะเป็นอีกกลุ่มคนไข้หนึ่งที่หมออาจจะแนะนำว่าถ้าก้อนใหญ่มากขนาดเนี้ยผ่าตัดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมานั่งคุยกันมานั่งพิจารณากันว่าเราอยากจะทำวิธีไหนนะครับ กลุ่มที่ก้อนเนื้องอกเนี่ยอยู่ในคอนะครับ ไม่ได้ไหลไปอยู่ในช่องอกนะฮะเพราะว่าถ้าก้อนเนื้องอกมันอยู่ในช่องอกเนี่ยมันแทงลงไปไม่ถึงนะครับเข็มมันได้แค่ทำตรงคอตรงนั้นเท่านั้นเองนะฮะถ้าก้อนขยื่นไปช่องอกหมอก็อาจจะแนะนำว่าอย่างนี้ก็อาจจะผ่าตัดดีกว่านะครับสำหรับคนที่ทำได้อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่เป็นซีสหรือเป็นถุงน้ำอันนี้ก็สามารถทำด้วยคลื่นไมโครเวฟได้เช่นกันนะครับสำหรับถุงน้ำเนี่ยขนาดอาจจะไม่ได้จำกัดละ10 เซน15 เซนก็ทำได้เพราะว่าขั้นตอนเนี่ยเราจะทำการดูดน้ำออกก่อนนะครับเราค่อยทำลายผนังซิสด้วยคลื่นไมโครเวฟอีกทีเพราะฉะนั้นขนาดก็จะใหญ่ขนาดไหนหมอก็ทำได้นะครับถ้าเป็นถุงน้ำนะครับทีนี้ถามว่าคนไข้ต้องเตรียมตัวยังไง ถ้าเกิดอยากจะมาปรึกษากับหมอเรื่องการใช้คลื่นไมโครเวฟในการรักษานะครับหนึ่งนะครับหมอก็อาจจะอยากได้ผลเลือดค่าเลือดไทรอยด์นิดหนึ่งว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นไทรอยด์ต่ำไหมเราจะได้รักษาก่อนเนาะอันที่2ก็คือที่หมอต้องใช้คือผลอัลตราซาวด์เนี่ยสำคัญมากนะครับการที่มีผลอัลตราซาวด์มาหมอก็จะพอประมาณได้ว่าจะได้ผลการรักษาไปในแบบไหนใช้คลื่นไมโครเวฟได้ไหมหรือว่าแบบนี้ผ่าตัดดีกว่า การเตรียมตัวก็มีแค่เท่านี้เองนะครับมีผลตรวจทุกอย่างแล้วเราก็สามารถมานั่งคุยกันได้ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยตรวจอะไรเลย แล้วจะมาปรึกษากับหมอหมอก็สามารถให้การรักษาได้นะครับ แต่เราอาจจะต้องมีขั้นตอนในการตรวจนิดนึงก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนการรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟนะครับถ้ากรณีคนไข้ฉีดยาชาเฉยๆเนี่ยเราสามารถทำเป็น OPD case หรือว่ามาทำตอนเช้าเย็นกลับบ้านได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล แต่ถ้าคนไข้ต้องการจะรักษาแบบสลบไปแล้วใช้คลื่นไมโครเวฟเนี่ยอาจจะต้องนอนหนึ่งคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพักฟื้นก็ขึ้นกับการเลือกของคนไข้ว่าต้องการเลือกแบบไหนนะครับ ในวันแรกหลังจากทำเนี่ยครับก็จะมีอาการเจ็บแล้วก็อักเสบบริเวณคอเล็กน้อย แต่หมอคิดว่าอยู่ในระยะที่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แล้วก็สามารถทนได้ ถ้าใช้หมอแนะนำก็อาจจะลาไว้ประมาณ 1-2 วันสำหรับใครนะครับถ้ามีคำถามนะครับก็สามารถมาปรึกษาหมอได้นะครับที่ยังไม่สะดวกเดินทางมาจะ inbox มาถามหมอก็ได้นะครับหมอคนตอบเองเนาะหรือจะ add ไลน์มาถามหมอก็ได้นะครับหมอก็เป็นคนตอบเองให้เช่นกันนะครับ